สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจี๊ยบออกมาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ มีคนถามว่าทำไมน้ำหนักลง ตอนนั้นตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วเนาะ 47 ถึง 49.9 มันไม่แหลมไปถึง 50 นะ หรือว่าแหลมไปบ้างก็ไม่ทราบ แต่ว่ามันไม่เคยลดได้ แล้วเราก็ไม่ได้ว่าจะวุ่นวายในการที่จะต้องลด เพราะว่าถ้ามันลดไม่ได้แล้วเราจะเครียดเนาะ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยน้ำหนักเหลืออยู่ประมาณ 41 42 ทำยังไง ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออก ก็เดินบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าที่ใช้ก็คือ FOL ตัวนี้นะคะ พอเราทานถึงวันละ 30 หยด มันก็ลดไปเองนะ ตั้งแต่ต้นปีละ เริ่มเมื่อเดือนธันวาที่ครบวันละ 30 หยดเนาะ หรือบางทีก็เกินไปบ้าง ทีนี้พอเดือนมีนาเราไปเที่ยวล่องเรือครูซนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เราเดินนะคะ ล่องเรือครูซของกินเยอะแยะมากมายในทุกชั้นของเรือนะคะ ในชั้นที่เขามีอาหาร แม้แต่ภาคค่ำก็ยังมีพิซซ่าว่าทานกันสนุกสนานมากเลยที่ไปเที่ยว ก็เป็นห่วงว่าอุ้ยกลับมาน้ำหนักจะขึ้นไหมนะคะ เปล่าเลยน้ำหนักไม่ขึ้นเท่าเดิม ก็อยู่ที่ประมาณ 42 41 อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ สมัยก่อนมันไม่ถึง 40 ด้วยซ้ำ 38 37 39 อย่างเงี้ย แต่พอมาถึงปุ๊บมันก็เลยไปจะเกือบ 50 ค่ะ ตอนนี้มันลงมาอยู่ในที่อุดมคติ อยากได้ประมาณ 41 42 เห็นไหมคะ คิดอยากได้อะไรก็ได้แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ทำออนไลน์เนาะในส่วนของ Opulence นะคะ ถ้าไม่ได้ออกข้างนอกเราก็ออนไลน์ ทีนี้เราก็นั่งแบบนั่งนานมากเนาะ เขาบอกว่านั่งเยอะจะไม่ดีตายเร็ว ว่า <laughs> งั้น ก็เลยลุกออกมาเดินบ้างนะคะ ก็เดินรอบๆรอบๆเนี่ยค่ะ ก็บริเวณนี้ก็เดี๋ยวมืดเราก็จะไม่เห็นอะไรเนาะ ก็เลยมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ FOL ขวดนี้ค่ะนะคะ วันละ 30 หยดนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 900 ถึง 1,200 หยดนะคะ แล้วแต่แต่ละท่านจะทานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเริ่มต้นเยอะๆไว้ก็ดีนะคะ อาการต่างๆจะได้คือดีขึ้นโดยเร็วนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลดปริมาณลงนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ